สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยรายการผมไม่ได้ผมอีเลียครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นแบบช่วง Blade Ball อี พี ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะ ซึ่งเดี๋ยวเราโหวต map ซึ่งในการเล่นครั้งนี้ครับ ผมจะปล่อยเลยนะ ไม่มีการตัดต่อนะ ให้ผู้ชมดูแบบสดๆไปเลยนะ เมื่อกี้ผมเน็ตค้างนะผมก็เลยใช้ล่องหนนะเพราะว่ามันจะได้ปลอดภัยด้วย นะ ผมจะ ถ้าผมมีอะไรจะพูดผมก็จะพูดนะ โอเคฮะ โอ้ยค่าได้หนึ่งคน โอเค เดี๋ยวเราล่องหนก่อน แล้วก็เก็บ ตายต่อหน้าเลย เอาละสู้กันแล้วสู้กันแล้วเอาละเอาละเอ้ย เอาแล้วเอาแล้วมาถึงคนข้างๆเรา เราก็หลบนะทุกคน มา โอเค ไปตามผมแล้ว จุ๊บ จุ๊บ เดี๋ยวลองหนก่อน เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ยตาย แต่ก็เกือบนะทุกคน เนาะ เดี๋ยวเราโหวตแล้วก็ไปรอบที่สองกันเลย โอเค รอบที่สองแล้ว เดี๋ยวเรา อันนี้กัน เอ้า เพื่อ เก็บถุงเท้าจนลืม โอเค เราเลือกก่อน โอเค มาแล้ว มา แก้มือ แล้ว เอออ้าวอ้าว โอ้ยสำหรับคลิปนี้ครับ ผมขอตัวลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ